โย มาแล้วครับคลิปที่2ครับนายหัวตัวดำพามาชมสวนที่เรากำลังพัฒนา เห็นบ่อเดิมไหมฮะบ่อเดิมเราอยู่ตรงโน้นครับเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูนะครับบ่อเดิมที่เรากำลังจะพัฒนา บ่อเดิมนั้นนะฮะเราขุดมาเป็นคลองส่งน้ำท่านเห็นคลองส่งน้ำนี้ไหมครับ ไล่มาเพื่อกักเก็บน้ำไว้ด้านนี้ เรากำลังใช้แมคโครพัฒนาที่ท่านเห็นหลังแมคโครที่ท่านเห็นโล่งๆนั่นแหะเดิมนะครับ ชั่วนาตาปีที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรเลยเป็นป่าไผ่เป็นป่าน้ำซึ่ง ที่เขาบอกไม่ทำอะไรเพราะว่าเขาไม่มีน้ำครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษมาแปลงที่ดินแปลงนี้ไม่เคยได้ใช้ทำอะไรเลยเพราะ เหตุผลว่าไม่มีน้ำเราก็เลยมาสร้างน้ำครับเพื่อจะสร้าง พืชเพื่อสร้างผลผลิตครับ เรากำลังใช้แมคโครครับเรากำลังปรับพื้นที่เรากำลังวางระบบน้ำ นะครับ เพื่อจะให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ท่านเห็นที่รอบๆนี้แห้งแล้ง แห้งแล้งรอน้ำปีละครั้งเพื่อมาทำนาด้านนี้จะเป็นนาเดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับ ด้านนี้จะเป็นนาซึ่งปีหนึ่งถึงจะได้ผลประโยชน์ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วต้องรอนะครับ ต้องรออีกนะว่าผลผลิตครั้งเดียวนั้นจะได้ราคาผลผลิตหรือเปล่าช่วงปีนั้นจะโชคดีไหม ราคาผลผลิตดีหรือไม่มีศัตรูพืชหรือไม่มีเชื้อโรคหรือ ไม่เจอแล้งมากเกินไปมันถึงจะได้ผลผลิตครั้งเดียวนี่คือเกษตรที่ต้องใช้ดินฟ้าอากาศใช้เทวดาเป็นตัวช่วย แต่สิ่งที่เรากำลังทำฮะเราใช้ ความรู้บวกเทคโนโลยีกำลังพัฒนาเกษตรที่มันไม่สามารถตอบโจทย์ของการทำเกษตรและได้ผลผลิต ให้ได้ผลผลิตได้ ดูนะฮะติดตามเราต่อไป กับนายหัว